สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ค่ะมาพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ข่อยมีเรื่องสิมาเว้าสู่ฟังอีกแล้วล่ะพี่น้องผู้ใดมักฟังข่อยกะฟังเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ อ่าเดี๋ยวก่อนสิไปเข้าเรื่องเนาะเดี๋ยวก็จะมารายงานอ่า ยอดผู้ติดเชื้อเนาะประเทศอังกฤษว่าหลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ายอดผู้ติดเชื้อสะสมเนาะพี่น้องเนาะ เก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก คนเนาะเพิ่มจากเมื่อวานที่ข่อยเว้าสู่ฟังเนาะ สี่พันหกร้อยสาม คนเนาะ แล้วก็ตายสะสม หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบแปด คน แล้วก็ตายใหม่เมื่อวานนี้ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด คนเนาะ อันนี้ก็เป็นอ่ายอดผู้เสียชีวิตในประเทศอังกฤษเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ยอดผู้ติดเชื้อนะเนาะ มื้อนี้ข้อยสิมาเว้าหยังบ่พี่น้องก็ ก็มาเว้าอยู่ครัวล่ะพี่น้องเพราะว่าอยู่ห้องกระจกมันมันมันแดดข้อยก็เลยบ่เว้าอยู่ครัวเสียงดังแน่กะขออภัยได้หลายเด้อพี่น้องเด้อชีวิตข่อยมันก็อยู่ในครัว <laughs> ตั้งแต่เช้าเท่าค่ำพี่น้องเนาะมื้อนี้ข้อยสิมาเว้าเรื่องไอ้ โรควัยทองเนาะโรควัยทองนี่ก็คือที่ข้อยเว้าให้ฟังเนาะมี ข้อยเกิดอาการข้อยเป็นโรควัยทองหรือข้อยไปติดเชื้อแล้วเนาะข้อยก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่ามันมาพร้อมกันน่ะนะพี่น้อง มันอาจสิติดเชื้อหรือบ่ติดเชื้อก็บ่ฮู้เมื่อวานนี้แม่ทิพย์ก็จามฟิดจามฝ้ายอยู่เนาะข้อยก็ลุ้นอยู่ ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง <laughs> ลุ้นอยู่เมื่อวานนี้แม่ทิพย์ไปจามเนาะเวลาลูกจามก็อุ๊ยไปซ้อมว่ามันเป็นจั่งใดจังซี่นะก็เออปกติอยู่ก็ กินข้าวได้อิหยังก็ก็ถือว่าอาจสิบ่ติดหรืออาจสิติดก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เนาะข้อยจะมาเว้าเรื่องวัยทองเนาะหลังจากที่ข้อยเป็นอาการที่ข้อยเว้าสู่ฟังเนาะนอนก็บ่หลับเนาะพี่น้องคือคือจั่งแบบ นอนไปสักพักหนึ่งก็หูเมื่อตื่นขึ้นมาคือจั่งแบบคือจั่งบ่ได้นอนนี่นะพี่น้องมีความรู้สึกแบบนั้นแบบ อ่าเหงื่อออกกลางคืนคือจั่งหนาวหนาวก็เหงื่อแตกเหงื่อแตกจนได้ไปเปลี่ยนเสื้อพี่น้องผู้ใดเหงื่อแตกแบบนั้นกลางวันก็ลางเทื่อก็หนาวหนาวลางเทื่อก็ร้อนร้อนประมาณนี้เนาะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวว่าจั่งซี้เนาะไอ้ท่านผู้ชมเพิ่นก็เลยว่าเป็นบ่เป็นวัยทองบ่เพิ่นว่าเฮาก็สี่สิบสี่นึงเนาะพี่น้องก็ ก็บ่เทื่อนี่ พ่อน้องเจสสิก้าเลาก็ไป search เลาก็ไป search หาข้อมูลว่าเออฉันฉันอาจสิเป็นวัยทองเด้ข้อยไปเว้าให้เลาฟังเลาก็ ไปโลตัสเนาะไปเทสโก้แหมบ่แม่นโลตัสเทสโก้เอ็กซ์เพรสเนาะเขาเอิ้นหยังเนี่ยแล้วก็ไปซื้อไอ้ แล้วก็ไป search เบิ่งว่าควรสิกินอิหยัง อิหยังประมาณนี้นะพี่น้องเพราะว่าวัยทองนี่ก็คือ ฮอร์โมนเฮามันสิเบิดจั่งซี้เนาะฮอร์โมนผู้หญิงมันสิเบิดก็คือเสื่อมสมรรถภาพนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> เสื่อมสมรรถภาพในร่างกายของเรามัน มันก็แบบว่าวิตามินต่างๆมันก็สิเบิดเป็นอิหยังจั่งซี้นะประจำเดือนก็จะเบิดอาการปวดหัวมัวเกาเจ็บเนื้อเจ็บตัวมันออกอาการคล้ายๆกับ อันใจโรคที่มันเป็นอยู่ตอนนี้เนาะก็ก็ อ่ะบ่ฮู้ดอกเนาะพี่น้องเพราะมันเป็นพร้อมกัน บัดนี้เราก็ไป search เบิ่ง แล้วว่ากินไอ้นมถั่วเหลืองพี่น้องคนที่เป็นวัยทองควรกินนมถั่วเหลืองเห็นบ่พี่น้องพออายุสี่สิบปีแล้วสิ่งที่เขาเฮ็ดคนคนอยู่นี่เด้พี่น้องบ่แม่นแต่บ่แม่นแต่ลาวบ่หรือว่าบ่แม่นแต่ข้อยคนส่วนมากเขาสิเฮ็ดแบบนี้เขาสิไป search หาว่าควรสิกินอีหยังควรสิกินอีหยังบัดนี้สิ่งที่เฮากินก็คืออ่านมถั่วเหลืองพี่น้องผู้ใดเป็นกำลังเป็นวัยทองอยู่ตอนนี้กินนมถั่วเหลืองบาบางเทื่อเฮาก็เฮ็ดเอาเองก็ก็ได้นะพี่น้องนมถั่วเหลืองมันก็อยู่บ้านเฮาก็บ่อึดบ่อยากนมถั่วเหลืองเอามาเฮ็ดนมถั่วเหลืองก็ได้หรือว่าไปซื้อเอาเองก็ได้พี่น้องหรือว่าไปซื้อเอาเองก็เยอะแยะเนาะนมถั่วเหลืองที่เราซื้อมาให้กินเป็นหยังข้อยคือมาเฮ็ดคลิปนี้เพราะว่าข้อยกินแล้วข้อยนอนหลับ <laughs> ข้อยกินมาล่ะ มื้อนึงเนาะมื้อแรกก็บ่บ่ค่อยเห็นผลปานใดมื้อสองอุ้ยนอนหลับแหมพี่น้องเดี๋ยวก็สิเว้า เอ่อเว้าอันนี้ก่อนเนาะข้อยนอนหลับเฮ้อปกติข้อยสิลุกหลังจากข้อยมีอาการเนาะข้อยสิลุกห้าเทื่อสี่เทื่อห้าเทื่อเดี๋ยวนอนไปสักพักแล้วก็หูเมื่อลุกขึ้นไปห้องน้ำแบบมันหูเมื่อนะพี่น้องก็ต้องไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ฟ้าวมานอนต่ออีหยังจังซี้นะมันก็นอนบ่ค่อยหลับเนาะเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวหลับไปสี่เทื่อห้าเทื่อพุ่นแหมแต่ว่าเมื่อคืนนี่ข้อยตื่นไป เขาบ่ได้ข้อยตื่นไปรอบเดียวนึงพี่น้องเมื่อคืนนี่ข้อยตื่นไปรอบเดียวก็อุ้ยนอนหลับดีแหมเอามาเฮ็ดวิดีโอให้ท่านผู้ชมฟังก่อนหน้าข้อยก็เลยว่าจังซี่ ต่อมาก็เป็นวิตามินซีพี่น้องเพราะว่าร่างกายของเฮา มันสิขาดวิตามินแม่นบ่เพราะว่าเฮาอัน <laughs> มันสิขาดวิตามินนั่นล่ะเพราะว่าร่างกายเฮาอ่า มันเสื่อมคล้ายๆว่ามันใส่มาหลายๆแล้วมันก็สิเสื่อมบางทีอาหารการกินเฮามันก็บ่ครบวิตามินจังซี่นะพี่น้องบ่ครบวิตามินอาจสิได้วิตามินตัวนึงหลายอาจสิได้วิตามินน้อยเพราะว่าอายุเฮาหลายขึ้นเฮากินข้าวบ่แซ่บเด้พี่น้องคือจั่งข้อยตอนนี้ล่ะก็กินข้าวบ่ค่อยแซ่บเนาะกินข้าวแบบ กินไปพอซื่อๆนะพี่น้องกินไปพอส่ำให้มันแล้วๆซื่อๆนะกินหยังก็แล้วจังซี่จังซี่นะก็เลยอ่าตอนนี้ก็เริ่มมากินวิตามินคือตอนนี้เป็นวิตามินซีวิตามินซีตัวนี้เดี๋ยวก็จะให้เบิ่งสาธิตให้เบิ่งเพราะว่าข้อยยังบ่ได้กินน่ะนะข้อยว่าเฮ็ดเฮ็ดมาเฮ็ดวิอ่าวิดีโอไปนำสิได้ท่านผู้ชมสิได้เห็นนำจังซี่เนาะ อันนี้ก็ อ่าเป็นน้ำเนาะน้ำเปล่าธรรมดาน้ำก๊อกเพราะว่าบ้านข้อยกินน้ำก๊อกเนาะประหยัดดีก็เอามันจะเป็นมันสิมีวิตามินซีแบบกินเลยแล้วก็แบบละลายน้ำเนาะแต่ว่าเราซื้อแบบละลายน้ำมา มันก็สิเป็นไอ้ขึ้นมาแบบจังซี่พี่น้องมันก็สิละลายละลายเฮาจักสักพักนึงมันละลายเบิดเฮาก็จังกินจังซี่นะ ต่อมาก็เป็นแคลเซียมพี่น้อง แคลเซียมมันก็สิมีทั้งแคลเซียมแล้วก็วิตามินดีเพราะเพราะว่าประเทศอังกฤษนี่ อ่าคือเขาบอกให้ฟังล่ะมันแดดหน่อยพี่น้องมันมีแดดแต่ช่วง summer แล้วก็อันนี้ล่ะสปริงตอนนี้เป็นเป็นเดือนสปริงเบิดเดือนนี้ก็เป็นเดือนไอ้ summer เดือนหน้าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นวิตแคลเซียมแล้วก็วิตามินดีเพราะว่า พออายุเฮาสี่สิบมันบ่พี่น้องพอเขาวัยทอง อ่ากระดูกเฮาก็สิผุแม่นบ่พี่น้องบางคนคันล้มเล็กๆน้อยๆก็สามารถกระดูกแตกกระดูกหักได้เฮาก็มากินแคลเซียมพี่น้องผู้ใดอายุสี่สิบปีขึ้นไปซื้อแคลเซียมมากินพี่น้องอยู่ร้านขายยาเนาะเพราะว่าค่ะสมมุติว่าเฮาบ่เอ่อเป็นหยังคนอังกฤษเขาคืออายุยืนเพราะว่าเขาเฮ็ดแบบจังซี่ล่ะพี่น้อง เขาเฮ็ดแบบจังซี่อ่าก็คือ เอ่อคือคนไทยอายุยืนบอกก็ยืนเป็นบางคนแต่ว่ามันมันบ่ได้หลายคือประเทศอังกฤษจังซี่นะแบบผู้ใดอยากมีอายุยืนก็ก็ต้องเฮ็ดคือเขานะพี่น้องแบบอันใดดีเฮาก็มาเว้าสู่กันฟังว่าซั่นซะผู้ใดบ่อยากเฮ็ดก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นแคลเซียมแล้วก็วิตามินดี ต่อมาก็เป็นอ่าเขาเอิ้นว่าหยังนะ
On every game I
Brazil nut พี่น้อง Brazil nut นี่ใครกินกินหลายบ่ได้เด้อพี่น้อง Brazil nut นี่เพิ่นมันเป็น radioactive เพิ่นว่าผัวผัวข่อยบ่บอกให้ฟังว่ากินเกินบ่เกินมื้อละสองเม็ด นี่พี่น้องมันคล้ายๆกับว่าเป็นนิวเคลียร์หากมันลงลึกเพิ่นว่าสิหากมันลงลึกบัดนี้มันดูดเอาพลังนิวเคลียร์อิหยังสักอย่างหนึ่งนี่ล่ะแล้วบอกข่อยก็บ่ได้ ข่อยก็บ่ได้ไปอันอันนั้นมันสิเป็นเม็ดแนวนี้พี่น้อง Brazil nut นี่กินมื้อละ สองเม็ดบ่ได้มามานั่งกินจังซี่นะพี่น้องกินมื้อละสองเม็ดเช้าเม็ดหนึ่งแลงเม็ดหนึ่งจังซี่นะ
When you get to
อันนั้น Brazil nut เนาะ อ่าซื้อเป็นแนวใด
I got five thousand.
นี่พี่น้อง Brazil nut เนาะมันสิเป็นแบบมันสิ อ่าตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปอยู่นี่เขาสิมีขาย บ่ฮู้ว่าอยู่เมืองไทยมีขายบ่เนาะ Brazil nut นี่น่าจะมีขายอยู่เด้พี่น้องเพราะว่าคนไทยเฮาก็อ่าส่วนมากก็ มี อาหารหรือว่ามีถั่วต่างๆของต่างประเทศมาขายอยู่บ้านเฮาก็มีเนาะต่อมาก็ตามร้านขายยาก็สิมีนะพี่น้องต่อมาก็เป็น
Took really long to
อัลมอนด์พี่น้อง อ่า high high in vitamin E อันนี้ก็เป็นวิตามิน E พี่น้องเกี่ยวกับผิวพรรณเนาะพี่น้องเนาะบ่จำเป็นที่เขาอ่าไปกินที่เขาสกัดมาเขากินจากไอ้วิตามินตัวนี้ก็ได้เนาะตัวนี้กินมื้อละอ่ากินเทื่อละสองเม็ด กินเทื่อละสองเม็ดบ่ฮู้ว่ากินจักเทื่อพี่น้องเราให้กินสองเม็ดเนาะอันนี้ อันนี้ก็กินสองเม็ดมันสิเป็นอัลมอนด์มันสิเป็นแนวใดเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่ง อ่าเม็ดอัลมอนด์มันสิเป็นจังซี่พี่น้อง บ่ได้ว่าให้กินหลายเด้อพี่น้อง บ้านเฮาก็มีถั่วลิสงลิสงก็กินพวกเป็นถั่วเป็นหยังก็ก็อาจจะมีวิตามินคล้ายๆกันเนาะพี่น้องเพราะว่ามันมีน้ำมันจังซี่เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่าเดี๋ยวสิลืมเพราะเขาบ่ได้เอามาโชว์ อ่าอะไรนะ อีหยังเนาะเขาเอิ้นว่าอัน อ่า น้ำมันอีหยังวะเดี๋ยวก่อนคิดก่อน มันสิคิดออกมันก็บ่ออก เดี๋ยวเดี๋ยว stop ไปก่อนคือหาก่อน olive oil พี่น้อง <laughs> ข้อยคิดอยู่บักโดนนึงก็เพิ่น stop วิดีโอไว้ข้อยคิดอยู่บักโดนนึง olive oil น่ะนะพี่น้องมันเป็นไอเป็นหมากคือจังหมากแซวบ้านเฮานะพี่น้องเขาจะเอาในมันออก ก็จะเอาในมันออกแล้วก็อันเอาไปดอง มันเอาไปดองก็อู้แซ่บพี่น้องส้มๆอ่าบักไอ้บัก olive นั่นบัก olive อ่ามันเป็นหน่วย olive นะพี่น้องมันจะเป็นหน่วยหน่วยคือบักแซวเฮาเขาก็สิเอา อ่าในมันออกแล้วเขาไปดองโอ้ยว่าแล้วน้ำลายแตกซะๆอันนั้นก็กินเพื่อ นี่ล่ะมันสิมีไอ้พวกน้ำมันพวกอิหยังให้ร่างกายเฮา อ่ามาทดแทนสิ่งที่อันมันเสื่อมไปว่าซั่นซะพี่น้องเนาะต่อมาก็เป็นยาพี่น้อง เขาบ่ฮู้หรอกว่าเป็นยาอีหยังข้อยเอาให้เบิ่งจังซี่ละกันเนาะ
Cannot do anything.
กินยาอันนี้มื้อละเม็ดเนาะเพิ่นว่ากินอันนี้ซะก่อนซ้ำหมอเขาอัน จังไปหาหมอว่าซั่นซะกินมื้อละเม็ดพี่น้องกินมื้อละเม็ด เพราะว่าไอ้ไอ้โรคนี้มันก็คล้ายๆเป็นโรคนั่นล่ะชนิดหนึ่งโรควัยทองว่าซั่นซะ โรควัยทองโรคเลือดสิไปลมจะมาบ่ภาษา Isaan เฮาว่าเนาะ นั่นล่ะสิ่งที่สิ่งที่ข้อยกินเนาะพี่น้อง มื้อนี้พอเฮาอายุหลายขึ้นมันสิเป็นกรดไหลย้อนพี่น้องข้อย ข้อยแต่กี้ข้อยก็บ่ได้เป็นดอกข้อยมาเป็นเอ๊ะเวลากินแล้วมันสิเอื้อมเอื้อมเอื้อมออกมาบัดนี้มันก็สิออกจมูกเฮาแบบเป็นแสบๆเป็นคือจั่งน้ำมันมันออกมาจั่งซี้นะเขาบ่รู้ว่าเขาเอิ้นกรดไหลย้อนบ่เนาะมันก็เป็น
And there guys in there.
อาการแบบนั้นเขาก็เลยกินยาไอ้แก้กรดไหลย้อนไปนำเนาะ อุ้ยเฒ่ามาแล้วมีแต่โรคอีหลีเด้พี่น้องคันสมมุติว่าเป็นบ้านเฮาเนาะเจ็บเนื้อปวดตัวจังซี้ก็กินสิกินพารากินยาแก้ปวดไปหาหมอจัดยาสูตรไปซั่นจั่งซี้แม่นบ่พี่น้อง ข้อยเว้าได้เพราะว่าแม่ข้อยเป็นน่ะนะเวลาเลาเจ็บหัวปวดตาเลาก็ไป หาหมอแล้วก็บอกให้เขาจัดยา จัดยาอันสูตรให้จั่งซี้นะจั่งว่าเลากินยาหลายจั่งว่าเลากระเพาะรั่วแม่ข้อยเนาะข้อยบ่ได้ข้อยเว้าจากประสบการณ์จริงเนาะอันนี้เนาะแต่ว่าอยู่นี่ไอ้คืออาการที่ข้อยเป็นคือหว่างผ่านๆมาเนาะ อ่าเจ็บเนื้อปวดโตปวดหัวปวดเบ้าตาปวดมั่วปวดโตปวดกระดูกกระเดี่ยวนี่ล่ะพี่น้อง ไอ้คนคนอยู่นี่เขาไปหาซื้อวิตามินมากินพี่น้อง คนอยู่นี่เขาไปซื้อวิตามินมากินแต่ว่าบ้านเฮาไปไอ้เข้าหาหมอกินยาสุด จังว่าแบบว่าไอ้พอ ยามันหลายอยู่ในร่างกายเฮาไตเฮาเฮ็ดงานบ่ไหวมันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่า เป็นไตวายเป็นโรคไตเป็นโรคตับเป็นโรคอิหยังต่างๆจั่งซี้นะพี่น้องเนาะอ่าค่ะค่ะสมมุติว่าเฮาก็เตรียมตัวเนาะพี่น้อง <laughs> เตรียมตัวสำหรับอายุหลายขึ้นสิ่งที่เฮาเฮ็ดก็คือไปซื้อวิตามินมากินวิตามินดีแคลเซียมวิตามินอี วิตามินซีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮา กินอาหารน่ะมันบ่ได้เบิดทุกวิตามินเด้พี่น้องแล้วร่างกายเฮามันทำงานอยู่ตลอดเวลามันต้องใช้พลังงานเนาะมันต้องใช้วิตามินมันต้องใช้เพื่อสิให้ร่างกายเฮามันขับเคลื่อนไปได้เนาะ จังว่าข้าเจ้าอายุยืนอยู่นี่เนาะ จังว่า <laughs> จังว่าอายุอายุยืนหลายจังว่าโรคอันสร้างโรคเนาะสร้างโรคภัยไข้เจ็บมาฆ่าคน อันเขาบ่อยากให้คนอายุยืนหลายเดี๋ยวมันสิรกโลกนะพี่น้องเดี๋ยวมันสิรกโลกเดี๋ยวมันสิบ่มีหม้องอยู่สิบ่จักเนาะอันนี้เว้าซื่อๆเนาะบ่ได้อยากให้ไผตายดอก <laughs> แต่ว่าเว้าสู่ฟังซื่อๆนะเนาะพี่น้อง บัดนี้ข้อยก็สิมาเว้าข่าวสู่ฟังเนาะก็เว้าเรื่องนี้ผ่านไปแล้วเนาะก็แล้วแล้วล่ะพี่น้องสำหรับคนที่ อ่าอายุสี่สิบปีสิ่งที่ควรเฮา สิ่งที่เฮาควรสิเฮ็ดก็คือไปซื้อวิตามินมากินเนาะมันก็บ่ได้แพงปานใดเด้พี่น้องวิตามินซี วิตามินแคลเซียมจังซี้มันก็บ่ได้แพงซื้อมาเทื่อหนึ่งอาจจะกินได้เป็นเดือนจังซี้เนาะเวลาเราไปซื้ออย่าไปซื้อกับหมอตี๋พี่น้องไปซื้อกับไอ้ร้านขายยาไอ้เภสัชกรอิหยังจังซี้เนาะก็บอกเขาว่าอันซื้อวิตามินเอ่อซีแหน่ซื้อวิตามินแคลเซียมแหน่วิตามินดีแหน่ วิตามินอีแน่จังซี่นะที่ร่างกายหรือว่าซื้อวิตามินรวมจังซี่เนาะพี่น้องเห็นเห็นบ่เวลาผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเมื่อยจังซี่หมอสิสั่งวิตามินรวมให้คันไปหาหมอจังซี่นะพี่น้องอ่าวิตามินรวมให้ไปซื้อวิตามินมากินบอกง่ายๆซะหรือว่ากินอ่าอาหารที่อ่ามันมีวิตามินคือจังเป็นพวกถั่ว ไอ้ถั่วต่างๆพวกไอ้นมถั่วเหลืองพี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาซื้อนมถั่วเหลืองไปให้เพิ่นกินเพราะว่าอันนมถั่วเหลืองน่ะมันมีไอ้วิตามินหลายนมถั่วเหลืองพวกถั่วต่างๆว่าซั่นซะพวกถั่วพวกนี้มันสิมีวิตามินอ่าเพื่อจะมาทดแทน วิตามินที่ให้เฮาเสียไปนะพี่น้องค่ะ วันนี้เนาะ มื้อคืนเขาก็เบิ่งข่าวพี่น้องเมียมื้อเช้ามื้อเช้ามื้อเช้าเขาคันเบิ่งข่าวเนาะว่าอัน แม่ยายอันนึงเราก็ติดเชื้อนะติดเชื้อแล้วเฒ่าแล้วเด้พี่น้องแล้วอายุร้อยหกปีเขาออกข่าวแล้วเขาก็ตบมือให้นะหลังจากที่ออก ออกโรงพยาบาลมาซั่นซะออกจากโรงพยาบาลเขาก็ตบมือให้ เราก็แข็งแรงออกไปโรงพยาบาลออกจากโรงพยาบาลเนาะ แล้วร้อยอันร้อยหกปี เราก็ อ่าแบบว่าเราก็สู้นะพี่น้องสำหรับคนที่อายุน้อยๆที่ติดเชื้อแล้วก็สู้ๆพี่น้องโรคนี้อ่าคันเฮายอมแพ้มันเนาะคันเฮาจิตเฮาบ่เข้มแข็งเฮาก็สิแพ้แพ้มันนั่นนะพี่น้องเฮาต้องจิตที่เข้มแข็งนำร่างกายเฮาก็ต้องกินข้าวกินน้ำพี่น้องเวลาผู้ใดเป็นเนาะ อ่าเขาบอกว่าให้กินน้ำร้อนกินน้ำบักนาวกินยามหยังที่ท่านผู้ชมแนะนำมาเขาก็กินเบิดซุอย่างเลยพี่น้องข้อยก็กินแล้วข้อยก็มีจะมากินไอ้ ตัวนี้นำพี่น้องข้อยจะมากินตัวนี้นำเนาะอยู่ประเทศอังกฤษมันหาพวก อ่าพวกขิงพวกหยังก็ซื้อมาก็โดนๆก็ซื้อมาก็บ่ได้ซื้อมาหลายเนาะพี่น้องเพราะว่ามันก็ ราคาก็แพงแน่แล้วก็อิหยังละอีกสิ่งหลายๆอย่างไอ้อิหยังเขาเอิ้นหยังเนาะ อ่าสมุนไพรเฮาก็บ่ค่อยหลายอยู่นี่นะบ่คืออยู่เมืองไทย อยู่เมืองไทยเฮาไปหลังบ้านขุดขุดเอาขิงมาต้มมาหยังก็อู้สบายเนาะอยู่นี่มันก็ค่อนข้างหายากข่ากระเทียมอิหยังจังซี่เป็นเงินเป็นทองเบิดแต่ว่าบ้านเฮามันมีมันก็เป็นโอกาสดีแต่ว่าก็ดีใจอยู่บ้านเฮาคนติดเชื้อน้อยเนาะข้อยก็กินอันนี้ไปนำพี่น้องมันก็มีทั้งอันบักนาวอิหยังจังซี่นะพี่น้อง ข้อยกินอันไปนำเนาะก็ก็ก็ดีอยู่เด้พี่น้องอันนี้ก็ดีอยู่ดีอยู่มันกินดีข้อยก็เลยมาเว้าสู่ฟังเนาะสำหรับชนคนที่ อ่าหาแนวแนวกินบ่บ่มีนะคะแบบตั้งเทื่ออยู่นี่สมุนไพรสิไปหายามนี้มันก็หายากอยู่นะเนาะนั่นล่ะก็มาเว้าสู่ฟังว่าเราขนาดเราร้อยหก หกปีหนึ่งร้อยหกปีแล้วก็ยังสาสามารถสู้กับเชื้อโรคตัวนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่จิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็ร่างกายเฮาสิพร้อมกินวิตามงกินวิตามินอีหยังนี่ล่ะเนาะ ลางคนก็สิว่าโอ๊ยแต่หาซื้อข้าวกินอันซื้อแนวกินยังบ่มีอยู่ก็สิว่าจังซี่ก็สิมีอยู่บ่จักเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้ก็มาแนะนำซื่อๆเนาะบัดหาซื้อเลขซื้อหวยเฮาก็ยังซื้ออยู่เป็นร้อยเป็นพันอยู่แม่นบ่พี่น้องอันนี้ซื้อบ่จักบาทนึงอันนี้ก็ซื้อบ่จักบาทนึงก็ ซื้อมาเดือนละเทื่อซื้อมาเทื่อละอย่างก็ได้เดือนนี้กินวิตามินตัวนี้เดือนหน้ากินวิตามินตัวนี้ก็ ก็ได้จังซี่เนาะเฮาก็อ่า ทยอยกันไปนมถั่วหลงถั่วเหลืองขวดนึงก็อ่าสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยก็ว่ากันไปจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ ก็มีข่าวอีกข่าวหนึ่งพี่น้องเป็นตาอยากหัวเป็นตาอยากหัวเป็นตาอยากหัวแนวใดว่าก็ค่อยเปิดเบิ่งสองเทื่อนี่มันแม่นอีหลีอยู่บ่นะมีแบบว่ามันสิมีแก๊งแก๊งหนึ่งเนาะแบบอ่าไปหาถุยน้ำลายใส่คนหมอน่ะนะเป็นพยาบาลจังซี่เนาะเขาออกข่าวว่าคนนั้นสิไปถุยน้ำลายใส่เราแต่ว่ามันบ่ถูกจังซี่เนาะไอ้ตำรวจเขาก็อาจสิจับไปได้ละมั้งเพราะว่าข้อยก็ฟังรู้เรื่องแหน่บ่รู้เรื่องแหน่เพราะว่าภาษาอังกฤษมันก็ข้อยก็บ่ได้ฟังเข้าใจเบิดทุกคำจังซี่นะพี่น้อง วันนี้ก็ไปทำลายรถจังซี่เนาะไปตีอ่าเขาเอิ้นว่าไงไปไปทุบกระจกพยาบาลอีหยังจังซี่เนาะแบบ เขาก็บ่ฮู้ว่าเจตนามันเพื่ออีหยังจังซี่เนาะอันนี้เนาะก็เป็นเว้าสู่ฟัง วันนี้เนาะมีมีอยู่ข่าวหนึ่งอันนี้ข่าว ข่าวบ่กองเด้อพี่น้อง <laughs> ข่าวบ่กองจักแม่นบ่แม่นแต่ว่าอัน อ่า จักแม่นบ่แม่นพอพอน้องเจสสิก้าเลามาบอกให้ข้อยฟังว่ามีมีมีอยู่คนแบบว่ามีคนไผล่ะบ่ฮู้มีคนพยายามสิไปเผาอ่าจานดาวเทียมพี่น้องไอ้ที่เฮาไอ้ใส่ไอ้ไอ้สัญญาณอินเทอร์เน็ตอีหยังนี่นะพี่น้องพยายามสิไป อ่าไปเผาว่าซั่นซะไปเผาไปยิงไปเผาอีหยังสักอย่างหนึ่งนี่ล่ะอันนี้ข่าวโคมลอยเด้อพี่น้องเขาบ่ข่าวตัวนี้แบบว่าบ่ฮู้ว่ามันแม่นแท้หรือว่ามันบ่แม่นบ่แท้แต่ว่าอยากมาบอกสู่ฟังอะนะพี่น้องว่าเอ๊ะถ้าเกิดมันมันเป็นมื้อหนึ่งผ่านไป อนาคตผ่านไปถ้ามันเกิดเหตุการณ์จังซี่ก็ ก็อาจสิ อีหยังจังซี่นะเพราะว่าเราก็เบิ่งมาจากอินเทอร์เน็ตอะนะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเราก็บ่ฮู้ดอกว่ามันจริงบ่จริงเราก็ฟังหูไว้หูเนาะพี่น้องเนาะคันมันแม่นอีหลี โอ้ยก็สิแย่อยู่เด้เนาะพี่น้องอันเราก็สิบ่ได้มาเฮ็ดอินเทอร์เน็ตเราก็สิบ่สามารถไอ้ ติดต่อคนเมืองไทยได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สิปิดไปเบิดจังซี่นะพี่น้องในสิโลกติดต่อในสิปิดกะไอ้ติดต่อกันบ่ได้มันก็สิแย่แฮงอะนะ คนเฮาซุมื้อนี้อยู่ได้ญ้อนอินเทอร์เน็ตอยู่เด้พี่น้อง เพราะว่าขายของก็อยู่อินเทอร์เน็ตคิดฮอดคนอยู่บ้านก็คันบ่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถคุยกันได้แม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าอู้คันมันเป็นจั่งซั้นอีหลีมันก็สิแย่อยู่นะ <laughs> อันนี้เป็นข่าวร้ายที่สุดนะพี่น้องคันสมมุติว่าอ่ะมันเกิดขึ้นมาอีหลีนะคันสมมุติว่า อ่าเข้าไปไอ้ทำลายไอ้จานดาวเทียมเบิดทุกอันที่ที่มันอิหยังล่ะที่มันตอนนี้ที่มันอยู่สามารถสิ อ่ามาติดต่อสื่อสารกันได้นี่เพราะว่าคันเทิงโรคระบาดเทิงสาบ่สามารถติดต่อกันได้เทิงบ่ฮู้ว่าโลกภายนอกเป็นจั่งใดโอ้ยมันก็สิว่ามันสงครามโลกครั้งที่สามอีหลีอีเหลือเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นนั่นล่ะเป็นไปทั่วโลกบางโลกก็บางประเทศก็ฮุกก็เริ่ม เป็นร้อยสองร้อยสามร้อยเป็นพันอีหยังจังซี่บางประเทศเด้พี่น้องบางประเทศกำลังแบบทั่วโลกเลยนะพี่น้องเกือบทุกประเทศว่าซั่นซะเนาะที่ได้รับผลกระทบตอนนี้ข้อยก็ขอเป็นกำลังใจพี่น้องขอเป็นกำลังใจให้คนไทยเนาะคือข้อยเว้าหลายๆเทื่อ ข้อยพยายามเว้าข้อยพยายามแบบว่าเน้นย้ำว่า อ่าเศรษฐกิจโลกนั้น มันสิบ่ฟื้นตัวได้ง่ายดอกพี่น้องสำหรับคนที่เฮ็ดธุรกิจอ่าหลายๆอย่างอยู่ตอนนี้เนาะที่ มันมันอาจสิมีธุรกิจบางตัวที่มันยังดำเนินดำเนินการไปได้แล้วก็ธุรกิจบางตัวมันสิบ่สามารถดำเนินไปได้เนาะถ้าสมมุติว่าเรา เฮ็ดธุรกิจเกี่ยวกับคนไทยเนี่ยอาจสิอาจสิไปรอดอยู่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเฮ็ดธุรกิจเกี่ยวกับต่างชาติหรือว่าคิดว่าคนต่างชาติสิเข้ามาเที่ยวเมืองไทยอีกนั่นแบบ มันคือสิยากอยู่นะพี่น้องคันสมมุติว่าเราขายสิ่งขายของให้คนไทยน่ะอาจสิอาจสิพอได้อยู่นะแต่ว่าก็บ่ได้ว่าเป็นกอบเป็นกำจนกว่าสิสามปีผ่านไปเนาะเขาบอกว่าเศรษฐกิจโลกจะฟื้นตัวในสามปีพี่น้องสามปีก็คิดเบิ่งว่าคันเราบ่สามารถเฮ็ดธุรกิจได้ เราสิไปเฮ็ดอิหยังพี่น้องแต่คิดคิดเผื่อไว้แหน่เด้อพี่น้องสำหรับคนที่อยู่เมืองไทยเราเนาะ พวก ค่ะคิดเบิ่งดีๆเนาะคือจั่งไอ้น้องหลานเนาะหลานข่อยน้องข่อยที่ค้าขายอยู่พัทยาจั่งซี้นะพี่น้อง อ่ามันเป็นไปบ่ได้เลยถึงเขาสิเปิดเมืองไอ้ไอ้ชลบุรี มันไผล่ะสิไปเที่ยวนะ ไผล่ะสิไปเที่ยวพี่น้องแล้วเขาสิค้าขายได้จั่งใดนะมันค้าขายบ่ได้นั่นนะ นั่นล่ะพี่น้องบ่เว้าหลายดอกเดี๋ยวมันสิไปกระทบหลายๆคนเนาะคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆข้อยสิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ